ฉันแก่แล้วลูกหลานก็ไม่มี เงินทองที่หาไว้ตอนสาวๆก็พอจะมีอยู่บ้างใช้จนตายก็ไม่น่าจะหมดตอนนี้ฉันคิดเสมอว่าเงินทองเป็นของนอกกายตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ทุกวันนี้ฉันเลยทำบุญทำทานบริจาคเงินให้เด็กและคนยากไร้บ้านหลังนี้ฉันก็อยู่คนเดียวนี่ก็ค่ำแล้วไปนอนดีกว่า ฮะนี่เราก็ตกงานมาตั้งหลายเดือนแล้วไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับจะทำยังไงดีเนี่ยค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านก็ต้องจ่ายทุกเดือนข้าวก็ต้องกินทุกวันแล้วเราจะหาเงินมาจากที่ไหนล่ะเนี่ยเราจะทำงานอะไรดีเนี่ยที่มันได้เงินเร็วๆหรือว่าเราจะไปเป็นโจร ลองดูก็ไม่เลวนะ อ้าวป้านี่ก็ดึกแล้วทำไมยังไม่เข้าบ้านนอนอีกละจ๊ะกำลังจะปิดจ้าอย่าลืมล็อกบ้านดีๆนะจ๊ะป้าป้ายิ่งอยู่บ้านคนเดียวด้วยมันอันตรายจ้าขอบใจนะจ๊ะแม่หนู ฮ่าน่าสงสารคนแก่จริงๆเลยอยู่บ้านคนเดียวนั่นสิคะแม่ ดีนะที่แม่มีลูกไม่รู้ว่าแก่ตัวไปแม่จะโดดเดี่ยวเหมือนป้าคนนั้นหรือเปล่าเราจะไม่ปล่อยให้แม่อยู่บ้านคนเดียวแบบนี้เด็ดขาดเฮ้ยคนแก่อยู่บ้านคนเดียวจริงๆเหรอถ้าอย่างนั้นเราปล้นบ้านหลังนี้ละกันยังไงซะคนแก่ๆก็สู้แรงผู้ชายอกสามศอกอย่างเราไม่ได้หรอก เอ๊ะนั่นเสียงอะไรน่ะลองลงไปดูสิ นั่นใครอะเฮ้ยนางแก แกเป็นใครอะเข้ามาในบ้านฉันตอนดึกๆดื่นๆได้ยังไงถามได้ก็โจรนะสิฮะโจรเหรออย่าไปแจ้งตำรวจนะเว้ยไม่งั้นยิงไส้แตกแน่ไม่แจ้งไม่แจ้งแกอยากได้อะไรก็เอาไปให้หมดเลยถ้าไม่พอก็บอกฉันนะฉันมีเงินทองของมีค่าอยู่บนห้องด้วยเดี๋ยวฉันจะไปเอามาให้นางแก่นี่มันต้องเพี้ยนไปแล้วแน่ๆทำไมมันถึงไม่กลัวเราเลยเนี่ยแถมยังจะหอบข้าวของมีค่าให้เราอีกของมีค่าที่จะเอาไปพอไหมถ้าอยากได้อะไรก็หยิบข้าวของมีค่าในบ้านของฉันไปได้เลยนะฉันเป็นโจรนะแกไม่กลัวหรือไงปืนฉันก็มีนะเดี๋ยวยิงหัวเละเลยเนี่ยไม่กลัวเหรอคนเราทุกคนเกิดมาก็ต้องตายป้าแก่ปูนนี้แล้วความตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัวสำหรับป้าอีกต่อไปแล้วเงินทองทรัพย์สมบัติต่างๆล่ะป้าไม่หวงเหรอทำไมถึงยอมให้ฉันเอาไปง่ายๆเงินทองเป็นของนอกกายตายแล้วก็เอาไปไม่ได้หรอกป้าน่ะตัวคนเดียวลูกหลานก็ไม่มีเงินทองที่มีอยู่ก็เหลือกินเหลือใช้ไปจนตายป้ามีมากพอที่จะแบ่งให้พ่อหนุ่มได้แต่ป้าขออย่างเดียวอย่าเอาทรัพย์สมบัติของป้าไปหมดนะเหลือไว้ให้ป้าสักหน่อยทำไมป้าถึงเป็นคนดีขนาดนี้เนี่ยฉันขโมยของไม่ลงเลยป้าถ้าอย่างนั้นฉันไม่เอาอะไรของป้าแล้วว่าแต่พ่อหนุ่มเดือดร้อนเหรอจ๊ะถึงมาเป็นโจรเนี่ยฉันตกงานยังหางานทำไม่ได้เลยข้าวก็ไม่ได้กินมาตั้งหลายวันโธ่น่าสงสารจริงๆเลยถ้าอย่างนั้นฉันไม่เอาอะไรของป้าแล้ว แล้วนั่นพ่อโจรจะไปไหนหรอ ฉันไม่อยากปล้นป้าแล้ว เดี๋ยวป้าเอาเงินให้ไปใช้นะ ป้าให้เงินฉันทำไมอ่ะ ก็พ่อโจรกำลังเดือดร้อน ถือว่าป้าช่วยแล้วกัน เอาเงินที่ป้าให้ไปใช้แล้วอย่ากลับมาเป็นโจรอีก ไม่ฉันไม่เอา เอาไปเถอะ ไปหาการหางานทำดีๆ ได้เงินแล้วค่อยเอามาคืนป้าก็ได้ ฉันขอบคุณป้ามากนะ ฉันจะไม่ลืมบุญคุณป้าครั้งนี้เลย